introducing your champion i'm the jolt master which should go without saying หยาติ้นยาดห้าดีนะมเนี่

Reloading. Reloading. Gas trackers. Enemies right here. The enemy here. The subject spotted. Yep. Yeah. Ready, set, go! Re <laughs> Down one. เพื่อนมันอยู่ไหนวะผมได้ยินแต่ไม่มีเลยชัดสะด้านบนมั้งเฮ้ยเบาหลังอกไม่ได้กินตีตัวเดียวผมมโอกระสุดมากไม่เห่กันรอห้อง ดูยังไนวะลำผัดดลำผดตายแล้วไงตัวเมื่อกี้อะผูนนอรานไรว เก็บเด็ด for me for Rápido. าฟริโอเฮ้ยแม่งเอ้ยเอ็ดแม่งโทรมาอีกแล้วตัดสายแม่งที่จนำคันแม่งโทรมาจะให้กูสมัครโปรเครื่องตีนเลยแม่งตอนเช้าก็โทรมาตอนนี้ก็โทรมากูเรียนออนไลน์อยู่ 1, 7, 5, หนึ่งนเจ็ป็นเบอร์ะอะไรวะเบอร์เอเอสใช่ไหมวะไม่รู้อ่ะตอนเช้ากูจำได้ว 1, 7, 5, นะ่าหนึ่งนเจ็ดห้าเนี่ยเอโทราไปถไยังไม่เปิดอ,อ้เฮีย,ยเียทำไมเหมือนกูเห็นคนวะอ๋อ Yeah, Evo shoot here, level two. We're already in the ring. the gap as you exit. Evo shield, shield here, level three. Evo shoot here, level two. <laughs> faster, faster, faster! Apey, apey. Evo shield here, level three. <laughs>

เดี๋ยวใครยิงเขาก็บอดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่งมามาทุกอย่างอะไรเลยโอ๊ยโดนแก๊สอีกไอ้เหี้ยอ๊ะต้องใช้สูตรต้องใช้สูตรไปไหนวไอ้เหี้ย เฮ้ยแม่งใส่มาทุกอย่างเลยหรอห้าสิบหกกูห้าสิบหกไดาเมจมึงเอาให้กูทำไมวะเฮ่ยแม่งแมวด้วยวะแม่งวิ่งไปแล้วไอ้เหี้ยเข้าขมาโนโวะก่อฟ้านั้นกูเทรดมาหรือเปล่าวะกูยิงไปสี่ร้อยแปดสิบเก้าแล้วจริงมันควรจะขึ้นอีกนิดเดียวมันจะขึ้นม่วงแล้วอ่ะ เ่าจะเทรดมา right? ั้งเยอะปศาบดไม่ให네้กดรอป้อเฮ้ยโหอยากขึ้นนี uh IL, ่ม้ยจัเฮ้ยยินรู้จววไฟฟ้ากือแตก ผอมมุ่งก่อเกิดแตกกอ,อแตกล้เปาสวยมองมองอไม่ระเบิดหรอวะ <c oughs> โอ้ยไม่โดนไอ้อโมซิี่ก่แตก,จ,กจะน็อกแล้จะน็อกล้ <Es> oh, have down Are oh, you well the Oh, yeah. Oh, I'm a receiver. shields. I need energy ammo. I need energy ammo. So now, what's up to you, ชาร์จน่อมั้ยปุมันตก่อนเดบเดไปแล้วตายตายตายไม่มีศพเลยวะตอนนั้นตอนนั้นไม่โซ่โ,<อ>นนโเลยวะเมคอัลติเหรอวะเออเคอ,อมัมันมันมีศพเพื่อนมันอยู่ได้ไงที่มันยืยนรูกก้เอยู่ตรงนี้น<อ>

งั้นเข้าเมืองแล้วค่อยเข้าวงเจะเพิ่มความแรงอึ้อเคเขารายงานเราทุกอย่างเลยวะโอ้ Shield shield battery here. Save that for me.

เอา้าทำไมไม่จูได้ยินเสียงเลยวันนั้นโดนโดลงล่างวะอันนี้อันตีใครวะเราแก๊สใครวะแก๊สก,แกูแจ็ตกตตูต่อแตกเพื่อนต้นนึงนะต้นะ I'm down! I'm Getting shot at. Firing on subject. Good thing I came down to pick up the How does it feel? Knowing you're nothing without someone else picking you up. I'm so sorry. They've simply removed the kill here from the equation. Those kept dead will have to wait. ไม่ให้กดร้อ,องครับ้อง,องเนาะเี่ยอะไรเนี่ยกเด้ลสแล้วเพื่อนเรายืนนิ่งวะเพื่อนเราประสิทธิภาพไม่ถึง <laughs> ตายเปนหลบวงกันเฮียพ้นละไปไหนวะไม่รู้อ่ะตัวเซจะไม่อยู่กอกน้ำไปกอกน้ำเม่เรียกไปกอกน้ำ I'm going to the ejector seat. Healing my wounds.

ยแย่แล้ววะอะไรแย่จริงอ่ะไม่ได้อีจิวไอีจิวอีจิวตั้งสองอันไปเลยวปะวะสองอันติดกันเลยอ่ะ่เป็นมันจะหายทีละอันหรือว่ามันจะหาย หายพี่ละอันตายอยู่เฮ้ยกูเห็นคนบวกกันอยู่นี่เราต้องไปเราเพื่อนเราต้องไปเราเพื่อนห้าวิละ่ะพร้มอมไนะก่อนจะไปกูขอมีไอ้จิ๋วใช่ไหม, <c oughs> ไมอย่ <c oughs> ไม่นะต้องทรมานมากแน่เลย เหมือนเรืวันแดงมาโดนเหมือนโดนบ่อดอกนอกยาเหมือนอมงัดหรือเป่าโอ้โหย่าแล้วเบิดมันระเบิดใส่กันอยู่โดนหลุดเกินหลุดโอเพื่อนกูกลับเข้ามาไม่ได้อีกสินะอะทำไมกูเห็นแลเบิดตรงนี้วะแต่ตัวมันอยู่ไหนวะเขี้ยอะไรวะมันวิ่งมาทางนี้แหละไม่เจอด้านซ้ายมั้ง อ๋อไอ้เขี้ยแล้วเมื่อกี้ระเบิดมาได้ไงวะกูบัาโหโอ้โหโหสองตีอะไรวะเขี้ยละทำไมเป็นเราอ่ะไป็นปอบปอบเข้าบ้านเข้าบ้านไหมโดดไหมโดดไหมโดดลงล่างไหมเท้าอ้อมไปได้ได้ได้ มันอยู่บนหัวนะตรงเนี้ยไม่งอย่างเหี้ยเลยสัตว์ไม่เป็นเราอะเมื่อกี้ยังรอเบิดกันอยู่เลยนะเวย้ยแล้วแม่งเราหาไม่เจอเราวิ่งไปดูแล้วแม่งก็ไม่มีอ่ะไอ้เหี้ยดีดีแม่งก็โผล่มาโอยมาออกที่เราเฉยนั่นลืมล กม่วงเพื่อนเราต้องหาแคมป์ละมากับตัวแก๊สเพราว่าบ้านหลังไหนวงจะไปจบแบบอยู่ตรงกลางเลยนี่ไงด้านล่างตรงกลางเนี่ยถ้ามันบีบขึ้นไปแถวนี้แล้ววะมันก็สวยไม่หรอกเราต้องเชื่อมันว่ายัางไงวงจะบีบกลับมานี่แล้วหลังนี้จะอยู่กลางใช่หลังนี้ต้องอยู่ตรงกลางกูจะวางจะวางแก๊สไว้ กูต้องตัดประตูแอ๊สุดสุดท้ายแล้วเป็นมาลงขึ้นราคาไปขึ้นราคาไปขึ้นราคาไปอยู่บนราคาราคาบ้านเราหรอหลังน um. ู้นโดดไปแล้วโดดไปแล้ว นิดนึงไอ้ของปานแล้วเบิดไว้เงี้ยเหแค่ปิดชั้นบนเท่านั้นประตูแตกแล้วเพื่อนอ้าวเปิปานแล้วเบิดมามันเห็นแก๊สมึงั้งเห็นตอนเราไปไปอยู่ตรงนู้นพอดียวหนังมาแล้วก็ยิงแก๊สเราทิ้งเลยอะระเบิดภูเขาด้วยเฮ้ยเอาเลยหรอวะไม่มันมาโบกไอ้เหี้ยโอเคอากรชุบไปเลย กันกูด้วยมีขอทองล็อกสองแล้วเปามันมาแบบสามตัวไอ้เชี่ยไม่เป็นไรหลบไปก่อนเอ้ยมีตัวนึงมีรถทองหาเลยยกกู้ยกกูมาละอีกทีนึงมาละอุยินเสียปกแก๊สุแก๊สปุเทกก่อนเล่นแล้วนะ คิดแม่เอ้ยดีนะแม่งมีการึงเมื่อกี้ใช่โวันตีวันวมันเป็นสิ่งสุดท้ายที่กูคิดได้บนหัว,ว cm, นี่แหเฮ้ยเก็บเบอร์ดีกว่าไม่ดีกว่าไม่น่าเว้รไมยดบนหัวตกลงมาละปีนขึ้นไปใหม่ไล่ ยูบอหัวเราสองตัวเฮ้ยสามเหรอมันทิ้งของโชว์อ่ะขูมาอีกฝั่งหนึ่งกว่าจะแตกพอะไรซ่อ,อน ก็แตกก็แตกก็แตกเกาะเกาะขึ้นไม่ได้ไอ้เหี้ยเฮ้ยขึ้นไม่ได้คือถ่ายละหกตายเจอเ้ยเจอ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 ,จอ,จอแบบหลอกลอกก่อความสนใจไอ้เหี้ยมันก็ไม่สนกูเลยเนาะ ว้ายืนดูกับเพื่อนกูอยู่นั่นแหละไอ้เหี้ยใครจะสนใจกูอยู่เจอเจอ้เหี้ยกาแฟหน่อยป้าอ๋อนี่ขนาดเพื่อนหลุดนะเนี่ยสองพันหนึ่งนา